หมักกับ เหล้าขาวแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วก็ใส่กากน้ำตาลนิดนึง สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม ก็วันนี้พามาดูวิธี พ่นยาไล่แมลงในป่าฝรั่งเนาะอันนี้เป็นพริกแกงหมักที่เราทำกันไปคลิปที่แล้ว เนี่ยวันนี้ ช่วงนี้หลังฝนพอดีมันก็เลยมีแมลงเยอะหน่อย ก็เลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาฉีดให้ดู โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยว มาดูวิธีพ่น น้ำหมักพริกแกงไล่แมลงกันโอเคครับ ก็อันนี้เป็นน้ำหมักที่เราทำไว้เนาะ ก็ใส่กากะเอาอะก็ประมาณร้อยซีซีต่อ อันนี้มันสิบหกลิตร ผมก็เน้นกะเอาเลยไม่ได้ ไม่ได้เอาเป๊ะอะไรมาก ก็ใส่ไปหน่อย นี่ครับ ครับผมเราก็อยู่ในป่าฝรั่งเนาะฝนเพิ่งตกไป นะครับเราก็ฉีดพ่นให้ทั่วเลย ก็สำหรับการ ฉีดพ่น เอ่อน้ำหมักไล่แมลงเนี่ย ผมแนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเย็น แล้วก็ เอ่อ เพราะว่าแมลงศัตรูพืชเนี่ยมันจะหากินช่วงกลางคืน แล้วที่สำคัญก็คือฉีด ให้ทั่วครับฉีดให้ถึงใต้ใบอ่ะเพราะว่าแมลงพวกนี้มันจะชอบแอบอยู่ใต้ใบเนาะ ก็ฉีดให้ทั่วครับช่วงบริเวณใต้ใบนี่ก็ ควรฉีดเยอะๆช่วงนี้ หลังหน้าฝนนะเนาะเข้าหน้าหนาวแมลงระบาดเยอะ ที่สวนก็เริ่มมีเพลี้ยมีอะไรบ้างเพราะว่า ช่วงหน้าฝนเนี่ยเราไม่ได้บำรุงเลย ก็เลยช่วงนี้ก็เลยต้องมา ฉีดพ่น พริกแกงหมักกับ เหล้าขาวแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วก็ใส่กากน้ำตาลนิดนึง ที่สวนจะใช้สลับกับ ตัวน้ำขี้เถ้าอะเนาะ น้ำขี้เถ้าถ้าฉีดพ่นช่วงเย็นก็เป็นสารไล่แมลงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าความเป็นด่างแล้วก็ เขาเรียกอะไรกลิ่นของควันไฟที่อยู่ในน้ำขี้เถ้าเนี่ยมันก็ช่วยไล่แมลงได้เหมือนกัน คือควรเน้นฉีดใต้ใบนะงัดใต้ใบเนี่ยแมลงมันชอบแอบอยู่ใต้ใบพวกนี้ ก็ฉีดให้ทั่วเลย ไม่เป็นอันตรายต่อคนครับนี่ผมก็ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เครื่องป้องกันอะไรเนาะ ก็ฉีดให้ทั่วครับ ก็คือจะเน้นใต้ใบซะส่วนใหญ่เพราะว่า แมลงพวกนี้มันชอบแอบอยู่ใต้ใบ นะครับ ก็จริงๆ ฉีดวันเว้นวันได้ยิ่งดีครับ ช่วงนี้แมลงเยอะเนาะ เนี่ยนะ เดี๋ยวดูแมลงนะ ก็ ผมจะเน้นให้ฉีดพ่นช่วงเย็น เพราะว่า ส่วนมากแมลงศัตรูพืชเนี่ยก็จะอยู่ จะออกหากินกลางคืน มากกว่า กลางวันส่วนมากจะเป็นแมลงตัวดี เอาไว้ทั่วเลยครับ ก็ดูพวก ใต้ใบเยอะๆ ในช่วงนี้ก็เพิ่งจะเริ่มบำรุงหลังหน้าฝนแล้วเนาะ โคนต้นโคนต้นก็ฉีดได้หมด <coughs> ส่วนการให้ปุ๋ยเนี่ยผมจะเน้นฉีดพ่นช่วงเช้าพวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนอะไรพวกนี้เนาะ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยปากใบพืชเขาเปิด <coughs> มันก็ทำให้ พืชได้รับอาหารเต็มที่แล้วก็เป็นการกระตุ้น คือส่วนมากจะฉีดพ่นช่วงเช้าแต่ในช่วงที่ฝรั่งออกดอกเนี่ยเราควรให้ฝรั่งเขา ผสมเกสรเรียบร้อยแล้วเนาะไปฉีดตอนฝรั่งออกดอกเนี่ย มันทำให้ ดอกเน่าได้ อันนี้เป็นการฉีดพ่นครั้งแรกหลังฝนเลยผมก็เลย ฉีดเยอะหน่อย เพราะว่าตั้งแต่เข้าหน้าฝนมานี่ไม่ได้บำรุงอะไรเลยครับ พื้นที่มัน มันแฉะเข้ายากก็เลยปล่อยเขาแล้วก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่ควรเข้ามาเหยียบใต้โคนต้นเขาเยอะด้วยเพราะว่า เอ่อโคนต้นเขาแฉะเยอะ เอ่อพวก รากฝอยเขาจะหากินผิวดินเงี้ยเราไปเหยียบอะบางทีมันไปโดนรากสำคัญเขาเงี้ยมันทำให้ราก เสียหายแล้วก็ต้นอาจจะตายได้นะของผมมีแปลงหลังแปลงเล็กเนี่ยไปเดินดูไปไม่กี่ทีเอง น่าจะไปเหยียบมันโดนตายไปสองสามต้นเหมือนกัน ส่วนในใครกลัวว่าฉีดโดนถุงห่อเนาะแล้วมันจะยุ่ยอ่ะคือถ้าถุงที่เป็นกระดาษ พลาสติกเนี่ยโดนน้ำอ่ะถ้าเราไม่ไปจับเขามันก็ไม่ยุ่ยหรอกเวลามันแห้งแล้วอ่ะมันก็กลับคืนรูปเดิม แต่ถ้าเป็นพวกกระดาษ เอ สี่ เงี้ยโดนน้ำเงี้ยไม่ได้ครับ ยุ่ยเปื่อยแล้วก็ เป็นที่อยู่ของมดแมลงด้วย ส่วนผมเลยใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ซะส่วนใหญ่ แทบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าเพราะเคยเอา กระดาษ เอ สี่ มามาลองใช้ก็ ไม่ค่อยดีครับเปื่อยง่ายเวลาเรารดน้ำอะไรพวกเนี้ย โดนกระดาษ เอ สี่ ก็ ให้นี่ละ มันก็จะเปื่อยไว อ๋อแต่การใช้น้ำหมักเอ่อ พริกแกงนี่ระวังอยู่อย่างหนึ่งคือ บางทีเราผสมเยอะเนาะเวลาเราพ่นเนี่ยมันมันก็แสบผิวหนังเราเหมือนกันนะ ขนาดเราเองเราโดนเนี่ยเรายังแสบเลยแมลงมันก็ ไม่ชอบเหมือนกันหรอกครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนเนาะเหล้าเล่าเนี่ย คนก็ยังกินกันเยอะแยะหมด โอเคหมดหม้อแรกแล้วเดี๋ยวเราไปหม้อที่สองกันโอเคครับ นะครับถ้าเราทำอินทรีย์เนาะ ผมว่าเอ่อ ต้องขยันฉีดหน่อยเพราะว่า สารที่เราฉีดเนี่ยมันไม่ใช่ยาฆ่า มันคือยาไล่ ก็เราก็ดูสังเกตดูต้นไม้เราเนาะถ้ามันเริ่มมีอาการอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหลังฝนก็ ฉีดได้เลยมันจะมีรอบของพวกแมลงศัตรูพืชอยู่ว่าช่วงหน้าหนาวหน้าฝนจะเป็นแมลงชนิดไหนอะไรเงี้ยเป็นไปได้ก็สามวันฉีดทีนึงพอมันเริ่มซาซาก็ สัปดาห์ละครั้งอะไรเงี้ยครับ พอผมก็จะฉีด ทุกๆเจ็ดวันมีในช่วงฝนที่ผ่านมาเนี่ยพอดีมันแฉะมากอะเนาะน้ำมันขังก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาทำอะไร ก็ส่วนสูตรพริกแกงหมักไล่แมลงอะเนาะผมก็ทำไว้คลิปหนึ่งอะเนาะก็ตามดูกันในช่องได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง ก็เป็นสูตรที่บ้านๆนะครับเราหาของที่อยู่รอบตัวเราหาง่ายๆไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายใช้ได้ผลเหมือนกัน แค่เข้าใจธรรมชาติของเขาเฉยๆว่าเอ่อในสารสกัดที่เรามาหมักเนี่ยมันมีสารสกัดชนิดไหนบ้าง ที่สามารถไล่แมลงได้อะไรเงี้ย อย่างพริกแกงมันก็ระคายเคืองอยู่แล้วอ่ะ มันก็ ขนาดคนเราโดนยังแสบยังคันเลยแมลงตัวเล็กๆเนี่ยมันไม่ไหวเหมือนกันนะครับ แต่แค่มันไม่ได้มีฤทธิ์ถึงขนาดฆ่าเขาเฉยๆอ่ะ เขาไล่เขา ฉีดพ่นบ่อยๆอยู่ไม่ได้หรอกครับ เราเองอยู่ ที่ไหนที่มัน รำคาญเนี่ยมันไม่สบายตัวเราไม่อยากอยู่เหมือนกันแมลงก็เหมือนคนนี่แหละครับ เข้าใจธรรมชาติเขาหน่อย แล้วก็ผมว่าการฉีดยาฆ่าแมลงเนาะที่เป็นเคมีเนี่ยมันมันมันไม่ได้ฆ่าแมลงตัวไม่ดีอย่างเดียวอ่ะมันฆ่าแมลงตัวดีไปด้วยมันทำลายระบบนิเวศอ่ะ คือถ้าเราฉีดยาฆ่าแมลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำลายทั้งแมลงตัวดีและไม่ดีด้วย ผมว่าเนี่ยแหละครับ ก็แบ่งๆกันกินมีแมลงบ้างก็ปล่อยมันแต่เราก็ควบคุมเขาให้มันไม่ได้ทำลายผลผลิตเรามากเกินไป ฉีดพ่นบ่อยๆเขาก็ไม่อยู่แล้วครับ ก็ทำอินทรีย์เนาะมันอาจจะดูจุกจิกเปลืองเวลาอะไรเงี้ยแต่แลกกับผลผลิตที่เราได้มามัน ผมว่ามันคุ้มกว่ามันไม่อันตรายต่อเราเอง เราเป็นคนเราเป็นคนปลูก เรานึกถึงคนกินนะเนาะ เขาก็อยากได้ สินค้าที่มันมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยกับเขาด้วย ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็พามานี่ฉีดพ่นแมลง ฉีดพ่น น้ำหมักไล่แมลงน้ำหมักจาก พริกแกงเราเนี่ยหาซื้อง่ายๆ ไม่ต้องหาอะไรให้มันวุ่นวาย อาศัยเราฉีดบ่อยๆหน่อย ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมไล่ฉีดให้เสร็จก่อนพอดีใกล้มืดแล้ว ก็ สำหรับพี่ๆท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับไม้ผลเนี่ยผมจะถนัดพวกไม้ผลซะมากกว่า ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปก็ได้หรือในช่องไร่คำกวีในเพจ Facebook เนาะผมก็มี Facebook อยู่แล้วก็ถ้าไม่สะดวกในเพจในช่องก็ Facebook ส่วนตัวก็ได้ครับพี่ต้อมไร่คำกวีพี่ต้อมเว้นวรรคไร่คำกวีเนาะ หรือถ้าใครไม่สะดวกในออนไลน์ก็พิมพ์โทรโทรมาคุยกันก็ได้ผมก็ทิ้งเบอร์ไว้ในทุกๆคลิปอยู่แล้วแล้วก็แอดไลน์มาคุยกันก็ได้ ถ้ามีคำถามอะไรก็โทรมาได้เลยครับแล้วก็ คือถ้าผมว่างผมก็จะมาตอบ ผมว่างผมก็รับสายทุกคนอยู่แล้วแต่ถ้า ไม่ว่างเนี่ยติดงานอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมโทรกลับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับวิธีการไล่แมลงศัตรูพืชในสวนฝรั่ง ก็เป็นการฉีดพ่น น้ำหมักพริกแกงเหล้าขาวแล้วก็น้ำส้มสายชูที่ผมทำไปคลิปก่อนหน้านี้โอเคครับเดี๋ยววันนี้ใกล้มืดแล้วเดี๋ยวผมไปรีบฉีดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ